สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม มาพบกับแนวทางหวยฮานอยประ ประจำวันที่เจ็ด เจ็ดเดือนสองปีหกเจ็ดนะครับ หวยฮานอยนะครับ มาทำจริงๆจังๆแล้วก็ไม่เข้าเลย เมื่อวานนี้ผมให้สาม ผมให้เด่นสามเนาะไม่มีซักฮานอย มาสู้กันต่อ หวยฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ให้สอง สองนะครับผมก็จะมีสองหนึ่ง สองศูนย์ สองเก้าครับผม สองเจ็ด สองหก ตามด้วยสองสาม ตัวกันนะครับสองสี่ หวยฮานอยพิเศษนะครับก็จบลงจบลงไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวย ฮานอยปกติ ปกตินะครับผมเป็นสอง ก็จะมีสองศูนย์ สองสี่ สองแปด สองสาม สองหนึ่งสองเก้า ตัวกันนะครับผมสองหก ก็เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยจบลงไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอย ฮานอยสุดท้าย วี ไอ พี ครับผม ให้สองนะครับ ก็จะมีสอง หนึ่ง สองสาม สองสี่ สองศูนย์ สองเก้าตัวกันนะครับผมสองหก สำหรับแนวทางนะครับผมก็จบลงไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยถ้าถูกใจแบบนี้ตัวเลขน้อยตัวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ